กินกินมันได้ป่ะจุนจุนอ่ะ กินได้ใช่ไหม โมนาไม่ได้ชื่อโมนาไงน่ะเขาเรียกนะน่ะหันติ เออ โอ้ยใครกล้วยออกเลยอ่ะ ไอ้จุนจุนนะลูกอ่ะ
เร็วๆกินมันเอ้ยเอ้ยใครเอามันมาให้อ่ะ เอ้ยใครเอามันมาให้
โอ้โห โมนาล่วงแล้ว กินมันจุนจุนกินมันครั้งแรกค่ะมันนารูเหยียบให้แตกแล้วแล้ว กินมันนารูครั้งแรกฮึบเออ อย่างก็มันแก้วเลยอะเอ้ยมันเหมือนมันแก้ว ใช่ไหมคะเหมือนมันแก้วเลยอ๋อมันแก้ว กินได้สวัสดีค่ะพี่สมพรสวัสดีค่ะ กินมาเมื่อกี้เอา เอา มันแก้วให้จุนจุนกิน จุนจุนทิ้งกล้วยเลยค่ะทุกคน
จริงๆบอกว่ามันแก้วก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยมีมันแก้วอีกหรือเปล่า
พี่ปูสวัสดีค่ะ
แอดมีมันแก้วอีกหรือเปล่า
เอาใส่ปาก ใส่ปากเลยเอากล้วยใส่ปาก
อยากกินมันแก้วมากกว่า
เออ พี่นันสวัสดีค่ะ พี่แนนพี่ปูสวัสดีค่ะพี่บุลเลอร์สวัสดีค่ะ
ไอ้จุ๋มแบบว่ามีมันแก้วอีกหรือเปล่าอ่ะ ไอ้ยีมันแก้วก็แซ่บดีนะ ไอ้ยีมันแก้วก็แซ่บดีนะเอ๊ะมีมันแก้วอีกหรือเปล่าอ่ะ
มันแก้วไม่มีแล้วเหลือแต่กล้วยอะปะ
เอากล้วยก็ได้เอากล้วยใส่ปากเอ้ยเอากล้วยใส่ปากพี่เอ้ย
ไหนดูลิ้นดิ เฮ้ยลิ้นเป็นสีอะไรอะจุนเดี๋ยวแม่ดูก่อน สีขาวไม่ซึมนะถ้าปีนเขาได้ไม่ซึม
ไม่ซึมไม่ซึม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ไม่ต้องแย่งโทรศัพท์ดิ เอาดิ
ไม่ซึมพี่ไม่ซึมหรอกแอพี่ไม่ซึมหรอก
พี่รุจิรุจิราสวัสดีค่ะพี่ส้มพี่เลียมยายเจริญยายเจิมสวัสดีค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะ จุนจุนบอกว่ากินมันแก้วอร่อย พี่ลุงรัตสวัสดีค่ะอร่อยค่ะสวัสดีค่ะพี่วิชุพร พี่นันสวัสดีค่ะ
ตัวเอฟเอ้ยอยู่ๆที่แม่กิน
อยู่อ่ะแม่โมนาไป
เฮ้ยแม่อย่าพึ่งดีพี่เพิ่งได้กินนะ แม่อย่าพึ่งดีโอ้ยแม่อย่าพึ่งดีให้จุนกินก่อนได้เปล่า
จุนนะเคี้ยวเร็วๆสิ
โอ้โหก็รีบเคี้ยวอยู่เนี่ย
แย่งโทรศัพท์จะไลฟ์เองใช่ค่ะพี่จะไลฟ์
เอ๊ะเอ๊ะเอาใส่ปากเอ้ยเอ๊ะเอาใส่ปากเยอะเยอะแม่มาแม่มาเอ้ยมีอีกหรือเปล่าเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดถือให้เดี๋ยวดีใจเย็นดิเอาไป มือแค่มีเดียวเฮ้ยมือแค่มีเดียวมีแค่มือเดียวเนี่ยเอาแม่มานาไป
เอาใช่ไปเลยเอาใช่ไปเลยเอาใช่ไปอยู่เลย
เอ้ยหมดแล้วจูนแม่กินหมดแล้ววันนี้กล้องชัดแจ๋วใช่ไหมพี่ออนนะชาวันนี้กล้องชัดแจ๋วว่าดี
ไหน ไหนมีหรือเปล่าเอามาดิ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 
เอ่อชิ้นสุดท้ายเอาจูน เดี๋ยวแม่ก็แย่งหรอกหมดแล้ว
อ้าหมดแล้วแม่พี่ได้กินชิ้นสุดท้ายอ่ะ แม่หมดแล้วหมดแล้วแม่หมดแล้ว
<laughs> หิวจัดค่ะ
มีอีกหรือเปล่า
มีมังแก้วเมื่อเช้าพี่เพียวมังแก้วมาให้มาบริจาคให้เป็นลำรถเลยแม่แม่ มังแก้วอะ แต่ว่าพี่เมย์บอกว่าอยากให้จุนจุนกินเยอะ เขาบอกว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าพี่กบบอกว่าให้ให้ซื้อผลไม้ที่แบบมีพวกวิตามินซีเยอะๆให้จุนจุนกิน หนูว่าเดี๋ยวจะไปซื้อส้มให้จุนจุนซะหน่อย จุนจุนก็ไม่เคยกินส้มนะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะน่ารักอะจูน
น่าจริงหรือเปล่าวะ หนูน่ารักจริงหรือเปล่าพี่กบหนูน่ารักจริงหรือเปล่า หนูน่ารักหรือเปล่า
<laughs> น่ารักมากเลยลูก
น่ารักค่ะอ้าวน่ารักใช่ไหมเออหนูก็ว่าหนูก็น่ารักนะจะมีกล้วยหรือเปล่า
ไม่มีกล้วยแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่มีกล้วยอ่ะไปเอากล้วยมาดิ ไปเอากล้วยมาให้ลูกช้างตัวนี้หน่อยได้อะเปล่าคะ ช้าพอลูกช้างตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ
<laughs> หมดแล้วอะลูก หมดแล้วอะค่ะ กล้วยหมดแล้วสุกไม่ทันคุณรักส่วนรักกินส่วนกินจริง เขาเขาเขาสอกกันเลยแหละพี่จังหวะกินอะ สอกกันเลยแหละ แม่ก็ส่วนแม่ลูกก็ส่วนลูกอะ หมดแล้วว่าจุนจุนเขาไม่ให้ลูกกินน่ะเขาไม่ให้ลูกกินเยอะ อ้าว เอาเปิดน้ำเองอะนะมอทอแม่แม่แม่ดูดิน่ะ เปิดน้ำกินเองฉลาดว่ะแล้วปิดเป็นไหมน่ะ หนูทำท่าคาบแต่ยาง ระวังน้ำหมดแท้งนะไดโวมันพังนะ พี่ดารินสวัสดีค่ะพี่ประเสริฐสวัสดีค่ะ
อาจูนะที่อาจูบอกว่า เฮ้ยกินยังไม่อิ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินสักหน่อยอ่ะ กินยังไม่อิ่มเลย
หืมหืม อาจูน ทำไมนะยืนทำอะไรนะน่ารักแท้จูนพี่สุมิตาสวัสดีค่ะเอ่ยชื่อมาตกใจ <laughs> พี่โรตัสบอกตกใจอะ เช็คชื่อไงเราเรียกเช็คชื่ออย่าลืมปิดน้ำนะหมดทอแม่ น้องกินน้ำนานเดี๋ยวน้ำจะหมดแท้ง ไดโวพังอะหน้าร้อนอะ จูนกินเชือกไงนะ แม่แม่ว่าจุนซึมหรือเปล่าจุนจุนอาบน้ำหรือยังลูกยังเลยค่ะพี่เจนจุนจุนยังไม่ได้อาบน้ำอาบเมื่อเช้าเมื่อเย็นไปแล้วตอนเช้าไม่อาบ เราอาบตอนเย็น เราอาบตอนเย็นตอนกลางวันเดี๋ยวก็ได้เล่นน้ำค่ะอากาศร้อน ไปสอนปิดด้วยค่ะ นั่นนะพี่นะยืนกินเป็นพักเลย ยังไม่หมดเลยนะยังไม่อิ่มเฮ้ยอย่าลืมปิดน้ำนะเดี๋ยวน้ำหมดแท้ง หมดหมดหมอทอแม่ยืนกินน้ำเป็นพักแล้วน่ะ เก่งนะคุณมอทอแม่เนี่ยเขาแสนรู้นะคะ พี่ยุ
พี่ พี่มีนาเขาบอกว่าเป็นป้าถาง
อ่ะพี่มีนาแบบเป็นป้าถัง ป้าถังแบบถังยาวๆถังใหญ่ๆอ่ะป้าถังถังอ่ะ ตามรอยป้าถังไปเลยส่วนจุนก็เป็นป้าถังเพราะว่าพุงยังน้อยอยู่ทั้งสั้นๆพอ ลูกโป่งต่อขามาแล้วจูนพี่พัดบอกว่าลูกโป่งต่อขามาแล้ว
แล้วจะว่าเฮ้ย ขอกินนมแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปจดชื่อพี่พัดพี่พัดนี่ชื่อพี่พัดคนเดียวนี่เต็มแล้วทั้งอาทิตย์อะบูลลี่อะบูลลี่พี่อะแม่ไปดูหน้าคนบูลลี่เราสิเขาเรียกเราลูกโป่งต่อขา
จุนกินนมค่ะแป๊บหนึ่งเติมพลังแป๊บ
ขอเติมพลังแป๊บนึงแต่ไม่มีแรงจดชื่อพี่ๆ
<coughs> แม่โมนา ถ้าใจเราสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้พี่ดาวบอกจริงไหมแม่โมนา แม่โมนามาหูกลางแล้วมานี่ลูกค้ามีช้างอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งเชือกมานี่เออกวักมือเรียกเลย เออเรียกเลยเร็วๆเขาบอกจุนจุนอยากกินเยอะเกินไปนะพี่มีนาตอนนี้ค่ะยาวพุงไม่ขยายออกข้างแล้วโอ้โหกำลังยืดใช่ไหมกำลังโตเป็นขาเป็นเป็นสาวใช่ไหมพี่บัญชา น่าจะหมดแท้งใช่ค่ะปิดแล้วเขาปิดน้ำแล้ว ตาหมอทอแม่มาเปิดก๊อกน้ำเองได้อ่ะ วันไหนไปตักทรายแอบไปส่องเด็กจุนมาด้วยนี่พี่ราชนีพอไปส่งไปส่องมา ป้าถังน่ารักมากใช่ป้าถังน่ารักนะแสนรู้มาก หนูเข้าไปดูบูธบูธอ่ะชอบแกล้งกันอ่ะ มนาก็เรียกดิมนามนาตะโกนเรียกลูกค้าติบอกให้ลูกค้ามาตรงนี้มีลูกช้างอยู่ตรงนี้
อาชุนอายุแอมไม่ต้องเรียนแล้วจะหลับแล้วง่วงอ่ะ
จูนมาหาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะลูก
เฮ้ยแอมมีกล้วยหรือเปล่า
จูน น้องจูน น้อง จูนลูกจูนมานี่มา
ให้ไอ้เหี้ยเหรอไอ้ไอ้เหี้ยช่วยเหรอไอ้เหี้ยทำไมมีกล้วยหรือเปล่า พี่พอ
พี่ปิงปองสวัสดีค่ะ
ไอ้มีกล้วยหรือเปล่าอ่ะ ไอ้มีกล้วยหรือเปล่า ไอ้มีกล้วยไหม เนี่ยไอ้มาเรียกตรงเนี้ยไอ้มีกล้วยหรือเปล่า
ไม่มีเนี่ยกางเกง พี่กบลูกค้าไม่มีเลยค่ะ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงกันตรงนี้วันนี้ฟ้าสวยมากเลยค่ะพี่ก้อยใช่ค่ะพี่วันนี้ฟ้าสวยอ่ะนั่งลง
อืออืออือ
อ่ะนั่งลงได้ไหมลูกถ้านั่งลงเดี๋ยวจะเอาแต่ตอนเย็นจะไปซื้อส้มมาให้ลูกกินลูกจะได้มีวิตามินซีกินเยอะๆวิตามินซีจากส้มเมื่อวานพี่เมย์บอกว่า ผลไม้อะไรมั่งนะ อ๋อ โน โนโนทัศนะคะ ใช่ค่ะอ๋อคนไทยใช่ไหม พอดีพอดีอ่าลูกช้างตอนนี้เขาแบบห้ามสัมผัสค่ะพี่เพราะว่าลูกช้างเขาป่วยเยอะใช่แล้วช่วงนี้แบบล้มเยอะเลยลูกช้าง อากาศมันเปลี่ยนค่ะ สัมผัสได้ค่ะแต่ว่าจริงๆโซนนี้เขาไม่ให้เข้ามานะพี่ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่เนี่ยเราไม่ให้จับอาจุนก็จับอ่ะ อืม อืมสวัสดีค่ะพี่มณีรัตน์สวัสดีค่ะเมื่อคืนกรีดขอผลไม้กับบูธและยืนหูกลางนับตะกร้าจุนต้องเรียนงานกับป้าถังใช่ไหมไม่เอาไม่จับโทรศัพท์เครื่องนี้สิจูนน้องจะเอาไปไลฟ์เองเหรอ นอนโชว์เลย คนสวยสวัสดีค่ะพี่มณีเราอย่าได้ทานอะไรนะทานแล้วง่วงทันทีจริง เนี่ยรุ่นเนี้ยง่วงนะขี้ง่วงด้วยล่ะอ่ะนั่งลงดิอ่ะนั่งลง เมื่อกี้ลูกค้ามาเราอุตส่าห์แบบว่าไม่ให้ลูกค้าจับงวงอาจุนก็ไปเลยจับรองเท้าลูกค้าเลยค่ะไปแตะแตะแตะจับได้จับได้จุนจุนมาจับได้จับไม่ได้อะดิคือช่วงนี้ลูกช้างอะล้มเยอะอะไม่อยากให้แบบ มาหวยออกที่จุนจุนไงเข้าใจปะ ก็เลยแบบเออมันจับไม่ได้จริงๆคนที่เขาแบบไม่ไม่ได้ดู อ่าถ้าคนที่เขาแบบไม่ได้ไม่ได้ติดตามข่าวสารช้างเขาก็จะไม่เข้าใจอะเนาะว่าทำไมเราถึงห่วงลูกช้างอะไรอย่างเงี้ย เอานั่งลง ฝากตีก้นหน่อยโบะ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 นี่พี่มณีและฝากตีก้นลูกอ่ะ
เฮ้ยเอ๊ะก็ไปตีได้ยังไงอะเอด้าเอด้า มาตีก้นลูกช้างได้ยังไงเนี่ย เขาอย่ามาตีก้นลูกช้างนะ
เนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะฟักทองอ่ะฟักทองเฮ้ย
กินฟักทอง ถุงมือมีนะมีแต่คนเป็นห่วงนะใช่อ้วนพอกับพี่มีนาแล้วจุนจุนกินแซ่บอะค่ะ อ่าใส่ถุงมือใส่ใส่ถุงมือใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าลูกช้างช่วงนี้ล้มเยอะ ใช่ค่ะเราต้องใส่ถุงมือนิดนึงแล้วก็ป้อนเขาได้เลยค่ะป้อนกับปากได้เลย วันจูนพี่อรณิสวัสดีค่ะพี่แพทบอกว่าจูนเลิกเป็นนางงามมิตรภาพก่อนพี่ดูดิเนี่ยเราไม่ให้เขาจับอะไอ้อ้วนก็ไปตรงนั้นน่ะ เขาบอกว่าเอาแสลมกั้นห่างข้อแต่มองเห็นน้องได้ก็ดีนะคะเขาจะได้ไม่เดินเข้ามาในข้อใช่เพราะว่าจริงๆโซนนี้เข้ามาไม่ได้ค่ะถ้าแบบโซนนี้จะเป็นโซนของป้ากุ๊กกิ๊กไงที่ถ่ายรูป เพราะว่าเข้ามาได้ไงก็ไม่ เปิดประตูไว้ มีแต่คนเป็นห่วงใช่อ้าวแม่มนาตดเหรอ เอ็นดู กลัวป่วยไม่ใช่อะไร